อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติสุขโต
อิติสุคโต
อรหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามิหัง
คะมามิหัง
ขอพลังบารมี
ขอพลังบารมี
พระโพธิสัตว์กวนอิม
พระโพธิสัตว์กวนอิม
จงโปรด
จงโปรด
ประทานชื่อ
ประทานชื่อ
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ ส้มจ้า ไหนบัตรประจำตัวประชาชนเอ่ย จิราพรทัพมะเริง ชื่อนี้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ใช่ไหมจิราพรทัพมะเริงนะเรามาสรรหาชื่อกันว่าชื่อที่เราจะค้นพบจาก ตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะเป็นลักษณะเป็นชื่อแบบใดถ้าไม่ชอบก็อาจจะเอาเป็นตัวเดิมก็ได้ โอเคเนาะถ้าเราไม่ปลื้มไม่อะไรนะ อย่างนี้เป็นต้น โอเคเตรียมจดนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ
ค่ะ
เกิดวันที่สิบสาม
ค่ะ
เกิดวันที่สิบสาม
สอง
สองห้าสองสอง
สองสอง
นะคะห้า
สองห้าสองสอง
ห้าหกสอง ค่ะ ห้าหกสองบ้านเลขที่นะคะ
ค่ะ
อ่า ออกบัตรที่สิบแปดนะคะ โอเค ส่วนสูง ส่วนสูง ส่วนสูงเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
หนึ่งสี่แปดนะคะน้ำหนักเท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบ
อ่าหกสิบ ใช่ไหม
ค่ะ ประมาณหกสิบไม่ต่ำกว่านี้
อ่า อ่าหกสิบนะคะโอเค จดตามนะคะหนึ่งอ่าสามสาม
สามสาม
สองหนึ่งศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์กี่
หนึ่งแปด แปด สามสอง
ศูนย์กี่ตัวคะ
ศูนย์สามตัว
ก็หนึ่งแปดแปดสามสอง
อืมสามสามสองหนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด แปดสามสอง
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
น่า น่าจะสี่สิบสองค่ะ
อ่าสี่สิบสอง โอเคเดือนอะไรคะ
พฤษภาค่ะ
พฤษภาเดือนหกนะคะปีอะไรคะ
สองห้าสองปีมะแม่
ปีมะแมมมะแม นับลงมาสิ
มะเมียมะแม่มะแม่
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสง
หนูสี่สิบสี่แล้ว
อืมสี่สิบสี่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
สองห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สองพันห้าร้อยหกสิบหกโอเค
ลบสองห้าสองสอง สี่สิบสี่
อืมโอเค เกิดเดือนหกนะคะ เป็นธาตุไม้กับน้ำนะคะ
มะแม่
อืมเป็นธาตุไม้กับน้ำสัตว์ที่เป็น สัตว์ที่เป็นพระขวัญของเราก็คือหนู ขวัญที่อยู่ในในในหนูหรือประจำวันเกิดของเราก็คือต้นมะพร้าวนะคะ หนูแล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะ อืม เราเป็นธาตุน้ำกับธาตุไม้นะคะ โอเค ธาตุน้ำธาตุไม้เป็นคนอ่อนแอนะคะ เป็นคนอ่อนแอเป็นคนเข้มแข็ง นะคะธาตุน้ำธาตุไม้เป็นคนเข้มแข็ง บวกลบคูณหารให้ตามสถิตินะคะ โอเค สิบสามคูณยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะคะ
สิบสามคูณยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่
สิบสามคูณยี่สิบห้าเป็นสามร้อยยี่สิบห้า
สามร้อยยี่สิบห้า สามร้อยยี่สิบห้าหารยี่สิบสองเป็นเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะคะ อะไรนะคะ
สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ดสาม
สามสองห้าหารอะไรนะคะ
หารยี่สิบสอง
หารยี่สิบสอง
อือหือ
สามสองห้าใช่ไหมคะ
อ่าสามสองห้าหารยี่สิบสอง
หารยี่สิบสอง สิบสี่จุด
เจ็ดเจ็ดสามโอเค
เจ็ดเจ็ดสาม
มันจะได้ทวนกันทั้งสองคนนะ สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ดสาม ห้าร้อยหกสิบสอง คูณสิบแปด เป็นเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยหกสิบสอง คูณสิบแปด
อือหือ
หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยสิบหก
อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบหก หาร ด้วย หารด้วยสี่สิบสี่นะคะ
หารด้วยสี่สิบสี่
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 เป็น
สองสองเก้าจุด
สองสองเก้าจุดเก้าศูนย์เก้า นะคะ เลขน้ำหนักสูงอยู่นะคะ โอเค ตัดไป พี่รุ่งสามารถไปซื้อ ไปซื้อเกาเหลาก่อนได้ไหมจ๊ะ พี่รุ่งสามารถไปซื้อเกาเหลาก่อนได้ไหม เออ ไปเอาเกาเหลามาเลยนะ เอาเกาเหลาหน้าตรงนี้แหละ เออ ไป มีเงินอะไรจกเอาไปให้หมดก่อนนะคะ อืม สองสองจุดเก้าศูนย์เก้านะคะ อ้าว เรียงลำดับให้ค่ะ ต่อมาทิ้งให้หมดเลยนะคะ สามสิบสาม อ่ะ สอง สอง สอง
อะไรนะคะ
สอง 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 นะคะ
สองสองสอง
ตัดเศษ เก้าศูนย์เก้า ออก สอง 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 คูณ ยี่สิบสอง เป็นเท่าไหร่คะ
คูณยี่สิบสอง สี่พันแปดร้อยแปด
สี่แปดแปด สี่แปดแปด สี่ ตัด สี่แปด ออกเป็น แปดสิบสี่ นะคะ ที่ออกเป็น แปดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อ่า ยี่สิบเอ็ด คูณ สี่สิบสี่ เป็นเท่าไหร่คะ
คูณสี่สิบสี่ เก้าร้อยยี่สิบสี่
อ่า เก้าสี่เก้า นะคะ เก้าร้อยยี่สิบสี่
เก้าสองสี่
อ่า เก้าสองสี่ นะ อ่าฮะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์ศูนย์ มันไม่ไป
อืม ถ้างั้นเราเอาเป็น หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
คูณ แปดสามสอง
คูณแปดสามสอง
เป็น สิบสี่ นะคะ
สิบสี่จุดเก้าเจ็ดหก
อืม สิบสี่
สิบสี่ใช่ไหมคะ
อ่า สิบสี่จุดเก้าเจ็ดหก เนาะ ตัดตัวเศษออกเป็น สิบสี่ นะคะ อ่า แล้วทีนี้เรามาผสมกัน แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ คูณ เก้าสองเก้า
แปดสิบสี่
นี่ขนมของใครเอ่ย
คูณเก้าสองเก้าแปดสิบสี่
แปดสิบสี่ คูณ เก้าสองเก้าเป็น
เก้า
สี่แปดศูนย์สามหก
คูณแปดสิบสี่คูณเก้าสองเก้า เจ็ดหมื่นแปดพันสามสิบหก
อ่าเจ็ดแปดศูนย์สามหก นะคะ เจ็ดแปดศูนย์สามหก คูณ สิบสี่
แปดศูนย์สามหกคูณสิบสี่คูณสิบสี่
อืม หนึ่งศูนย์เก้าสอง
หนึ่ง
ห้าศูนย์สี่ ใช่ไหม
ศูนย์เก้า
ตัดหน้าออกหลังทั้งหมดเอา ห้าศูนย์สี่ นะคะ
อ่าค่ะ
ลบห้าศูนย์สี่ ลบทั้งหมดออกตีเป็น ห้าศูนย์สี่ ตีไป
ห้าศูนย์สี่
อือฮึ ทีนี้ย้ำไปที่เดิม จาก ห้าศูนย์สี่ คูณ หนึ่งสี่จุดเจ็ดเจ็ดสาม
หนึ่งสี่จุด เจ็ด เจ็ดสาม
เป็นเท่าไหร่คะ
คูณ หนึ่งสี่จุดเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดสี่สี่ห้าห้าเก้าสอง
ตัดออกเอาเป็นห้าเก้าสองนะคะ
อ๋อค่ะ
อืม
ห้าเก้า
ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสอง หารสิบแปด
ห้าเก้าสองหารสิบแปด สามสองแปดแปดแปดเก้า
อ่าสามสองแปดแปดเก้า เลขยังสูงอยู่เหมือนเดิมเนาะ อ่า
ห้าเก้า
สองแปดแปดเก้า แล้วก็หารสิบ
อันไหนคะ
หารสิบ
เลขไหนคะ
อืม
เลข
หารสิบเลย
อ๋อ
ลบและหารสิบเลย เท่ากับและหารสิบเลย
หารสิบอะคะ
อืม
สามจุดสองแปด
ถูกต้อง สามจุดสองแปดเก้า ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า โอเค เลขเท่ากันนะ อ่า และก็หารหนึ่งหนึ่งหก เป็นเศษเท่าไหร่
หารหนึ่งหนึ่งหก
สองแปด
สองแปดสามห้าสองสี่เก้าศูนย์สี่
ถูกไหม โอเค
เอาเลข
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองแปด นะ
ค่ะ
อ่า โอเค ศูนย์จุดศูนย์สองแปด ตัดเศษสองแปด ตัดเศษสองแปด หารสองสองสอง
เดี๋ยวเอาสองแปดหารสองสองสองเหรอคะ
อืม
เดี๋ยวนะคะสองแปดหารสองสองสอง สองสามตัว
อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสองหก
ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
อ่า ถูกต้องนะคะ และก็คูณยี่สิบแปด
คูณยี่สิบแปด
สามจุดห้าสองแปด
สาม สามจุดห้าสามหนึ่ง
เลขก่อนนั้นนั้นเป็นเลขอะไร
ก็
สองสองสอง ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า สองสองสอง คูณ
เดี๋ยว
ยี่สิบแปด
สองสองสองคูณยี่สิบแปด
หกสองหนึ่งหก
ใช่ค่ะ
อ่า หกสองหนึ่งหก ตัด เหลืออยู่หนึ่งหก เหลืออยู่หนึ่งหก คูณสี่สิบสี่ อายุ
หนึ่งหกคูณสี่สิบสี่เจ็ดศูนย์สี่
อ่า เจ็ดศูนย์สี่ หารด้วยเดือนตัวเอง
เจ็ด
หารด้วยหก
หาร หก หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดสามสาม
อ่า เป็นเลขคู่นะคะ หนึ่ง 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 เจ็ด จุดสาม สาม สาม ดังนั้นค่าของฐานมงคลของเราเลขมงคลของคุณคือเลขสามนะคะ ตกเลขสามทั้งหมดนะ ตกเลขสามธาตุน้ำและธาตุไม้นะคะ ขวัญอยู่กับต้นมะพร้าว อ่า ต้นมะพร้าว ใช่ ขวัญอยู่กับต้นมะพร้าว สัตว์ประจำตนคือหนูนะคะ สัตว์ประจำตนคือหนู ดังนั้นเลขประจำที่นำโชคของเราหรือเลขขวัญของเรานั้นก็คือเลขสามนะคะ โอเค เลขสาม ดังนั้นไม่ว่าจะจะจับอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นเลขสาม ที่จะเป็นเลขหนึ่ง หรือที่จะเป็นเลขเจ็ดรองลงมานะคะ สาม หนึ่ง กับเจ็ดนะคะ มักจะเป็นเลขนำโชคตัวของเราเสมอ สาม หนึ่ง กับเจ็ดนะคะ ตอนนี้ตกเศษสาม ตกเศษสามนะคะ มีการทำนายเกิดเป็นวันเสาร์ คนเกิด
วันอาทิตย์
ฮะ
วันอาทิตย์
ตกลงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เหรอ เออ ตกวันอาทิตย์ ใช่ อ่า ตกวันอาทิตย์ อาทิตย์กำลังวันอาทิตย์วันไหน กำลังวันอาทิตย์วันอะไร กำลังวันอาทิตย์ กำลังวัน กำลังวัน ดูกำลังวัน
คืออะไรคะ
กำลัง กำลังวัน กำลังวันเกิด กำลังวันเกิด วันอาทิตย์หก วันอาทิตย์หก อือหือ
กำลังวันเหรอคะ
เจ๊ไปยัง ข้าว ข้าวจะสุกแล้วนะเจ๊ ข้าวจะสุกแล้วหิวหิวหิว
ไม่ไม่ข้าวมันสุกตั้งนานแล้วเธอ
อืม เออ โอเค เด
แต่ว่ากำลังจะต้มต้มเรามีลูกชิ้นด้วยค่ะลูกชิ้นเดี๋ยวเราต้มตัวนี้แต่ว่ามันไม่ได้เยอะนะ
อ่า เลขหกอ่า
เออ
เปลี่ยนจากสาม
โอเค
กินของร้อนๆ
ตามสบาย
เป็นหก
ตามสบายจ้าเรามีพริกด้วยมีเอาหน่อ
หกแล้วเลขอะไรคะ
หืม
ไม้มาด้วย
หกแล้วเลขอะไรคะ
หืม
หกแล้วเลขอะไรอีก
หกสาม
แล้วทุกคน
หกสามแต่
อือหือกำลังของเราเป็นหก ทีนี้สาม สาม คูณหกเป็นเท่าไหร่
สามคูณหกสิบแปด
สามคูณหก เป็นสิบแปด สิบแปด สิบแปดหารหก
สิบแปดหารหก
เป็นสาม
อืม
ถูกต้องไหม เออ ก็แปลว่า อ่า นี่ของเราเป็นสาม
แล้วหกอ่ะ
หืม
แล้วหกอ่ะ
หกก็คือเราเกิดวันอาทิตย์ไง
อ๋อ
ที่เราคูณเลขมาทั้งหมดเนี่ย คูณเลขมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็น มันเป็น มันเป็นสาม มันเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดสามสามสาม ทั้งหมดที่เราหามาทั้งหมดนี่นะ อ่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดสามสามสาม ทีนี้เราก็บอกว่าเลขอะไรก็ตามที่มันขึ้นเป็นเลขสาม เลขหนึ่ง เลขเจ็ด มักจะเป็นเลขนำโชค แต่ถ้าจะเป็นตัวเดียวของเราคือเลขสาม ทีนี้แม่ก็เลยพูดผิดไปว่าเป็นวันเสาร์ใช่ไหม อ่า แต่นี้หนูก็เลยแย้งมาว่า
วันอาทิตย์
อ่า หนูเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เราก็เลยไปค้นวันอาทิตย์ว่ากำลังคนเกิดวันอาทิตย์น่ะ มันมีกี่กำลัง ปกติ อ่า วันอาทิตย์เขามีกำลังหกใช่ไหม ทีนี้พอเราหกเนี่ย เอาไปหาร เอาไปคูณใช่ไหม เอาไปคูณแล้วก็เอาไปนั่นอีกเป็น นั่นออกมาก็จะเป็นสาม มันก็เลยจับไปทั้งหมด มันก็ยังเป็นสามอยู่ดี ก็ลงมาเป็นสามอยู่ดี ก็แปลว่าคนนี้นะคะ มีฐานกำลังอยู่ที่สาม พอสมควรแต่เหนื่อยหน่อย วิถีชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดริเริ่ม เป็นคนที่มีความมั่นคงในจิตใจตัวเอง และเป็นคนที่ต้องการทำอะไรแล้วต้องทำได้ แล้วก็จะย้ำคิดย้ำทำในเรื่องนั้นๆ แล้วก็จะทำสิ่งนั้นได้ จะสำเร็จไม่สำเร็จจะลองทำดูก่อน แต่จะเป็นคนกล้ายิ่งกว่าบุรุษเพศ ดังนั้นชื่อของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และก็ราศีนี้ถ้าตกเลขสามบวกหนึ่งบวกเจ็ดเนี่ยออกมาเป็นหกเนี่ยแล้วก็ตีลงมาเป็นสามเหมือนเดิมเนี่ยจะต้องเป็นชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับภาวะผู้นำกับเงินทอง กับความรุ่งเรือง กับความมีทรัพย์มีปัญญาหรือความกล้าหาญ จะเป็นในลักษณะของทองคำ จะเป็นในลักษณะของความรุ่งโรจน์ จะเป็นในลักษณะของความมีความรู้เรื่องทรัพย์ แล้วก็ในลักษณะของความกล้าหาญ เพราะว่าดวงคนเกิดวันอาทิตย์ของหนูเนี่ยมันจะเป็นคนที่จะไปทำอะไรที่แบบในลักษณะว่าไปไปตั้งให้มันเป็นเรื่องเมตตามหานิยมให้ฟังแล้วดูสนอหูไม่ได้ แต่พอเราไปดูฐาน <coughs> เลขของเราปรากฏว่า เลขของคุณเป็นคนประจนภัย เป็นคนสู้ เป็นคนทำ เป็นคนคิด ยิ่งกว่าบุรุษเพศที่คิดได้อย่างเงี้ยมันหนูหนูจะคิดอะไรหนูจะไปจะไปจะไปของหนูหนูก็จะจับจะหาจะหาช่องทางอะไรตรงนี้มาให้ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นในมันจึงเป็นในลักษณะของชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากว่าเราปรารถนาอะไร เราปรารถนาเงินกับทองใช่ไหมก็เอาเป็นทองคำเลย ตัวเด่นสุด แล้วก็ตัวที่สองก็คือความรุ่งโรจน์ แล้วก็ตัวที่สามก็คืออมีความรู้เรื่องของทรัพย์หรือความกล้าหาญ มันจึงมีความเกี่ยวข้องนะกุลทรัพย์ กุลทรัพย์ชื่อก่อนนั้นก็สกุลที่เป็นทรัพย์ก็โอเค แต่มันไม่ได้เป็นทองอะเป็นแต่เงินอย่างเดียว หาเงินเยอะๆมาซื้อทองดีกว่า อะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้เป็นต้น แปลว่ามันก็ยังต้อง มันก็ยังต้องมีอะไรที่มันเหนือกว่าอีก ตกกำลังสาม ถ้าตกกำลังสามอายุสี่สิบสี่
แล้วมีกระดาษอีกไหม
ตกกำลังสามอายุสี่สิบสี่นะเลขสาม เลขสาม อืมอ่ะโอเค <coughs> ชื่อที่เกี่ยวกับ ทองคำ สาม ธาตุไม้ ไม้ น้ำ สาม หนึ่ง เจ็ด ลงมาเป็นสิบแปดหารเนี่ยเป็นสาม เขียนไว้ชื่อที่หนึ่ง <coughs> ออกเป็นชอจาน ทำให้เกิดทรัพย์ จอจานทำให้เกิดทรัพย์ จารุณิภา ชื่อที่หนึ่ง
จารุนิภาเขียนยังไงคะนิภา
อ่า สาม จออาจารอเรือสระอุ นอหนูสระอิ พอสำเภาสระอา
นอนหนูสระพอสำเภาสระ
<coughs> จารุนิภา งามดุจทองคำ งามดุจทองคำ ตกเลขสามธาตุน้ำ ถ้าตกในสามธาตุน้ำ มักจะไปอยู่พลัดถิ่น ออกนอกพลัดถิ่น แล้วก็ได้ดีเพราะการพลัดถิ่น ชุติภา ชอช้างสระอุ ก็เป็นชอช้าง
ชอช้าง
ชอช้างสระอุต่อเต่าสระอีพอสำเภาสระพะสพอสำเภาสระอา ชุติภา รัศมีรุ่งโรจน์ อืม รัศมีรุ่งโรจน์ ต่อไปหนู อืม ต่อไปหนูแสดงถึงการหาทรัพย์ เพราะหนูเป็นผู้ที่หาทรัพย์มาเก็บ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 หนูจะไม่ออกไปกินของข้างนอก แล้วก็เจ๊เอาแบบพิเศษและอร่อยที่สุดนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอน้ำเขาเยอะๆและเข้มข้น
ร้านนั่นแหละร้านข้างหน้านั่นแหละที่เราทำ
เออนั่นแหละ
โอ้พี่
อ่า ตกเลขสามเป็นหนูนะคะ โอ้เป็นทอทหารทรัพย์ ทอทงสิ เนี่ยติดทอทงกับทอทหารอยู่เรื่อย ทะนัญญา ทะนัญญา
นัน
ทอทง นอหนูแม่นากาศ ยอหญิง ยอหญิงสระอา
พี่ทำไม
ธนัชญา
สามพันเลยเหรอลูก
ธนัชญา
ที่ตัวพี่ก็
อืม ธนัชญา
ก็พี่
มีความรู้เรื่องทรัพย์
เขาตัดพระไง
ความหมายของมัน มีความรู้เรื่องทรัพย์
มันคือสัตว์จริง
อือฮึ
พี่เลยอยู่มานี่เลย
ตัวสุดท้ายเศษสาม
ต้องฉีดยาหลายเข็มนะ
อายุสี่สิบสี่ พอผ่าน พีระพีราวดี
เห็นไหม
ไม่ใช่พีระนะ ห้ามใช้คำว่าพีระ พีราวดี พอพานสระอีรอเรือสระอาวอ
อะไรนะคะ
พี่จะนอนขยับไปทางโน้นลูกขยับไปไม่ระวังตรงกลางระวัง
แหวน พอพานสระอีรอเรือสระอาวอแหวนดอเด็กสระอี
ขยับไปทางโน้น
พี
รอเด็ก
ราวดี ความกล้าหาญ
ความกล้าหาญ
พีราวดี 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 ความกล้าหาญ ชื่อแรกจารุณิภา งามดุจทองคำ ชุติภารัศมีรุ่งโรจน์ ธนัญญา ธนัญญา มีความรู้เรื่องทรัพย์ พีราวดีความกล้าหาญ ทั้งหมดได้เพียงสี่ชื่อเท่านั้นเอง กับบุคคลผู้ตก เลขสาม สิบแปด ชอช้าง ทอทง จอจาน และก็พอผาน จอจาน จอจาน ชอช้าง ทอทง แล้วก็พอผาน จารุณิภา ชุติภา ธนัญญา พีราวดี
ไม่